เริ่มมานี่เห็นขนมปังนึกว่าพามาเที่ยวประเทศในยุโรปนะแหมไม่ใช่นะนี่เป็นประเทศอินเดียเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่ร้านนี้แตกต่างก็คือความสะอาดนะตั้งแต่ช่อง Review EV-Thing พากย์มานี่ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านที่สะอาดที่สุดเลยนะเนี่ย ไม่เชื่อมาดูกันนะเริ่มมานี่ก็จัดการหั่นขนมปังแล้วก็ทาเนยนะนี่เขาใช้เนยจริงๆนะประเทศอินเดียเนี่ยยอมใจเขาเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนมาการีแล้วก็จัดการหั่นหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่นี่โหโบ๊ะบะโบ๊ะบะระวังนิ้วนะจ๊ะเดี๋ยวหาว่าโบ๊ะบะไม่เตือนนะ อันนี้ก็เป็นการห่อ packaging ด้วยกระดาษอย่างดีนะดูสิไม่ต้องเป็นหนังสือพิมพ์ต้องรับข่าวสารบ้านเมืองเหมือนทุกคลิปนะแม่ ห่อเรียบร้อยนะ บอกแล้วว่าสะอาดเชื่อหรือยังล่ะนี่อันนี้ก็เป็นอีกเมนูนะครับผมทาเนยเสร็จนี่ทานูเทลล่าเยิ้มๆกันแบบนี้นะไม่ต้องปิ้งไม่ต้องย่างนะให้เสียเวลานี่หั่นเนี่ยโหเกือบโดนนิ้วนะแม่ นี่ช่อง Review EV-Thing ก็กลับมาแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามกันหน่อยนะดูว่าช่องปลอมหรือเปล่านะงอนนะเลิกพากย์มาสามเดือนนะโกรธจริงๆนะแหม่โดนช่องปลอมดูดคลิปยอดดูมากกว่าช่องจริงนี่ผมปวดใจจริงๆนะแล้วก็นี่เลยเสิร์ฟพร้อมกับตัวชาอินเดียเขาชานะครับเรียกว่าชายนะที่อินเดียนะแม่ดูชาร้อนๆแบบนี้นะแม่กับขนมปังนี่ซดกันซวบซาบซวบซาบเลยนะน่ากินแบบนี้บอกได้คำเดียวว่าน่ากินมากโอ้โห